เราให้แนะนำตัวทีละท่านดีกว่าดีไหมคะ
ได้เลยครับผม
อ่าเริ่มจากคุณปรีดาก่อนดีกว่า
อ่าแล้วพี่ปรีดาก่อนครับ
ค่ะ
ครับ ครับผมชื่อปรีดา ลิ้มนนทกุลนะครับ
ค่ะ
ครับผมก็เมฆินทร์ ลิขิตบุญฤทธิ์ครับ projectlib ครับ
ค่ะ
จิตติพงศ์ ปู่ประเสริฐครับ mekz dot net ครับผม
อ่า
อ่าปราโมช สังข์วิเศษครับ patsonic dot com ครับ
อืม
ขอบคุณมากครับจบ session แต่เพียงเท่านี้ครับ
อ่ะ ง่ายดีเนอะ
ง่ายดีเลยอ่าอยากจะให้แต่ละท่านเนี่ยรบกวนช่วยบอกเล่าถึง blog ตัวเองหน่อยว่าเป็นเอ่อเป็น blog ที่เรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
อืม
ครับ เอ่อเดี๋ยวฮัลโหลครับพอดีต้องแจ้งก่อนว่า
ค่ะ
มาเนี่ยมีวิญญาณ wordpress นะครับ แต่จริงๆหลักๆเราไม่ได้ใช้
ครับผม
wordpress
อ๋อ
แต่ว่าก็หลงใน wordpress บ้าง
ค่ะ
อ๋อครับผม
เพราะว่ามีคนแนะนำก็เลยเขียนไปหนึ่งเรื่องครับ
ค่ะ
ครับผม
งั้นถ้าเป็นเรื่องของ wordpress เนี่ยก็จะเป็นเรื่อง ความพยายามที่จะเลวครับ
ความพยายามที่จะเลว
เร็วเหรอครับ
เลว
เร็วเลยครับเฮ้ย
เลวค่ะซีอ่านซีเข้าไปอ่านแล้วค่ะเพราะว่าหัวข้อจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเป็น
ครับ
blog ที่แบบมีความเป็นเอกลักษณ์มากค่ะพูดว่าตัวเองแบบ วิธีการอย่างเช่นยกตัวอย่างดีกว่า
คือเคยทำไม่ดีอะไรมาก็เขียนไปในนั้น
อย่างเช่น
โอ้โห
เคยผมเคยทับอะไรนะทับหมาทับสุนัขด้วยความตั้งใจอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะโปรยหัวข้อเอาไว้แบบนี้แล้วก็เล่า
ใช่
โอ้
เรื่องมา
แรงมาก
แล้วแต่ละเรื่องเป็นเรื่องแรงๆอะค่ะที่ปกติแล้วคนส่วนใหญ่จะเขียนสร้างภาพกันเยอะใช่ไหมคะอันนี้ต้องพูดกันตรงๆแต่ว่าเฮ้ยวันนี้ฉันไปทำอะไรมาแต่อันนี้คือเล่ากันแบบ ซื่อๆตรงๆแต่เป็นเรื่องแรงๆทำไมอะคะ
โอ้โห
เอ่อพอดีผมว่าจะพิเศษกว่าคนอื่นตรงที่ว่า ไม่ไม่ใช่เรื่องความพิการนะครับ
ค่ะ
แต่เหมือนกับว่าผมเคยรอดตายมาแล้วครั้งหนึ่ง
อืม
ครับผม
เพราะฉะนั้นใน ที่เหลืออยู่เนี่ยก็คือ เหมือนของแถมนะครับ
อ
อืม
เราก็น่าจะแสดงอะไรที่มัน
ืม
ให้เป็นเป็นเรื่องที่มันฉุกคิดได้บ้าง
เป็นเรื่องที่ฉุกคิดได้อืม
ครับผม
อย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างคะในเอ่ออยากให้ยกตัวอย่างให้คนที่ยังไม่เคยเข้าไปชม blog คุณปรีดาเห็นภาพสักนิดนึง
เอ่อ ถ้าถ้าเป็นเรื่องนี้ตอนนี้ผมอัปเดตแค่เก้าเรื่อง
ค่ะ
ก็มีตั้งแต่โกหกนะครับ
ค่ะ
อืม
ขโมยขนมนะครับตอนเด็ก
อืมขโมยขนมเพราะอยากได้ของแถมในกล่องใช่ไหมคะ
ๆใช่อยากได้ของเล่น
หัวข้อหัวข้อก็เขียนอย่างนี้จริงๆนะคะคือซีว่าเป็นอีกหนึ่ง blog ที่กลับบ้านไปไปเปิดกันดูหรือว่าตอนนี้ใครกำลังใช้สมาร์ทโฟนเล่นคอมเล่นแล็ปท็อปลองเปิดดูตามไปด้วยจะได้เห็นภาพนะคะ
คือสมัยก่อนขนมซูริโกะมันจะมีของเล่นแถมนะครับ
โอ้โห
อืม
ผมไม่กินเลยฮะคือขโมยของเล่นอย่างเดียวเลยครับ
ค่ะ
เพราะว่าที่บ้านเป็นร้านขายของครับ
อืม
อ๋อ
อ่า
มีหน้าตอนเด็กๆผมซื้อไปทำไมเปิดมาไม่เจอของเล่น โดนตัดหน้าไปแล้ว
แล้วก็มี ก็ ขโมยตังอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือหือ
อืม
ขโมยตังไปซื้อการ์ตูนโดเรมอนครับ
ทำไมเราถึงเลือกนำเสนอในมุม นี้ค่ะคือแบบคิดว่าจะให้ข้อคิดกับคนที่เข้ามาอ่านได้มากน้อยยังไงอืม
ใช่ครับผม คือที่ผมเขียนเนี่ยเพราะว่าคือพอเราทำสิ่งไม่ดีไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
แล้วแล้วแล้วเราก็คิดขึ้นมาได้
อืม
ผมว่ามันก็พอทำทำอยู่ก็อาจจะได้สำนึก
เหมือนเป็นการสารภาพผิดเล็กๆอะไรประมาณนั้น
ใช่ประมาณอย่างนั้น ปล่อยแมวที่วัดอะไรอย่างเงี้ย
ไปปล่อยแมวที่วัดมานะอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่ คือแม่แมวมันออกลูกเยอะมากอะไรเงี้ยครับ
อืมแล้วเราก็เลยต้องแบบเลี้ยงไม่ไหวก็เลยไปปล่อย
ไปปล่อยใช่ครับ
แต่เรื่องที่เล่าถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่พาดหัวแบบความผิดอะทุกคนในชีวิตต้องเคยทำความผิดกันมาใช่ไหมคะอยู่ที่ว่าใจเราแบบความรู้สึกของของพี่พี่ปีดาเนี่ยนะคะอาจจะขอขอรบกวนเรียกว่าพี่ปีดาคงจะเป็นคือซีอ่านมาแล้วซีรู้สึกว่า
เออ นั่นสิครับ ครับ
ถึงแม้มันเป็นเรื่องที่ดูเป็นความผิดอะแต่ว่าพออ่านเราได้คิดในมุมมองว่าเออเราก็มีคนมีความแบบเคยทำผิดมาเหมือนกัน แล้วเราก็จะไม่ทำเพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นยังไงต่อไปอันนี้มันคือสิ่งสำคัญที่เราได้จากการอ่านเนี่ยค่ะ
อือหือ
ก็เลยเป็นอีกหนึ่งมุมมองที่คิดว่าน่าสนใจมาก